สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรสายบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ อยู่ที่ไร่เสาวรสคุณแม่ประสงค์นะครับ สกลนคร สำหรับเดือนนี้นะครับเป็น ปลายปีแล้วนะครับ อากาศก็หนาวนะครับ ส่วนดินก็เริ่มแห้ง ต้องให้น้ำประมาณ10 วันต่อครั้งนะครับ เดือนหนึ่งก็3 รอบนะครับ เพราะว่าเรา เสาวรสที่ไร่ของเราก็ ให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ยฮะ ก็ทยอยสุกไปบ้างช่วงหนึ่งครับ drop การให้ผลผลิต drop ไปประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะครับ เนื่องจากชุดแรกได้หมดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็คือชุดต่อไปก็ทยอยเริ่มสุกนะครับ เริ่มมีสุกบ้างนะครับ เป็นสีม่วงนะครับ อมชมพูนะครับ นี่ก็เป็นสายพันธุ์ นี่ไทยนงนะครับ เนี่ยเขาสุกเวลาจับก็จะหลุดไปเลยนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็ จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นบลูไนนะครับ ม่วงบลูไนนะฮะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไทยนุงนะครับ สายพันธุ์มาจากเมืองเหนือนะครับ เป็นกิ่ง ติดยอดนะครับ นี่ก็ เนี่ยจะเป็น เขาก็จะ <laughs> เขาจะไม่แบบเป็นสีม่วงเข้มแบบนี้ทุกลูกหรอกครับ ก็จะเป็น สีชมพูบ้างม่วงบ้างครับ อาจจะเป็นออก เกือบเหลืองๆก็มีนะครับ มันก็จะปะปนกันไปนะครับ ดูผลผลิต นี่ฮะ ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 9 พฤศจิกายนธันวาคมนะครับ ก็ปลายปีแล้วนะฮะ ผมก็สังเกตอยู่นะครับว่าการให้ผลผลิตของเขาเนี่ย ตั้งแต่ เริ่ม ได้อายุ 5-6 เดือนนะครับ ก็เริ่มติดดอกออกผลนะครับ ก็เก็บได้จริงๆก็เก็บผลผลิตชุดแรกได้ประมาณ7 เดือน ครับเข้า7 เดือนก็เริ่มเก็บผลผลิตได้เต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อายุรวมตั้งแต่ปลูกมาก็ตั้งแต่19 มกราคมนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ น่าจะ10 กว่าเดือนแล้วครับ ถึงเดือนมกราคมก็ครบปีพอดี นะครับเดี๋ยวก็จะรอดูว่าเราให้น้ำตลอดแบบนี้เนี่ย ก็ให้น้ำเป็นตามร่องนะครับแล้วก็มีระบบ น้ำหยดด้วยนะครับ ซึ่งน้ำหยดมันก็ทดลองดูแล้วนะครับว่า อาจจะให้น้ำไม่เพียงพอ ก็เลยให้แบบเป็นตามร่องแบบนี้ฮะเนี่ย จะมีร่องเดิมอยู่แล้วตั้งแต่ตอนปลูกนะครับก็ให้น้ำมาเป็นร่องแล้วก็น้ำก็สามารถเนี่ย ไปรอบๆตรงโคน ได้อย่างทั่วถึงนะครับ ก็เป็นน้ำบาดาลนะครับสูบขึ้นมา ก็ให้เขา ได้รับน้ำอิ่มๆไปเลยนะครับ ซึ่งอยู่ได้ประมาณไม่เกิน10 วันนะครับต้องให้อีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะ ส่วนคลิปอื่นๆก็มีนะครับเป็นระยะระยะผมก็ถ่าย ตั้งแต่เริ่มปลูกไปเลยนะครับ ถึงตอนนี้ก็ถือว่า เต็มค้างแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งที่ ส่วน ที่ออกผลไปแล้วนะครับเราก็ตัดแต่งออกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะเนี่ยจะต้องมาตัดแต่งอีกรอบนะครับ ก็คือกิ่งไหนที่เขาออกผลไปแล้ว เขาจะไม่ออกซ้ำนะครับ เราจำเป็นจะต้อง ทำการตัดนะครับ แต่งออกนะครับ เพื่อให้กิ่งเขางอกมาใหม่ แล้วก็ทำการออกดอกออกผลมา ใหม่นะครับ เพราะว่า ปกตินะครับเขาจะไม่ออกกิ่งเดิมกิ่งซ้ำกิ่งเดิมนะครับ นี่อย่างเงี้ยก็1 2 3 4เลยนะครับใกล้ๆกัน นี่ฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ต้นพันธุ์นะครับมีนะครับ ก็น่าจะมีประมาณ100-200นะครับที่เราได้เตรียมไว้อยู่ตอนนี้แต่ยังไม่ถึง อายุที่จะต้องจำหน่ายนะครับต้องรออีกสักเดือน ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งเนี่ยฮะ รอเปลี่ยนถุงก่อนนะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้ก็ดกมาก อันนี้ก็เป็นสังเกตว่าน่าจะเป็นชุดใหม่ หลังจากที่เขาได้ออกแบบ ฟูเต็มๆมาแล้วนะครับ ตอนออกเต็มๆนะครับ ผมปลูก98ต้น ออกเต็มๆสูงสุดก็คือ วันละ16กิโล เท่านั้นนะครับ ก็คือจะทยอยหล่นเช้าเย็นหล่นทั้งวันถ้าไม่หล่นเราก็มาเด็ด มา จับเอาวันนี้ก็คือก็ได้นะครับ แต่ผมจะเก็บวันต่อวันแล้วผมก็ขายอยู่หน้าไร่นะครับ ก็หมดทุกวันนะครับ ผลตอบรับก็สำหรับคุณลูกค้าที่รักสุขภาพก็ดีนะครับถือว่าดีมาก เนี่ยก็จะเป็น สายพันธุ์บูนายนะครับตอนนี้ ก็สลับกันนะครับครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็น ไทยนงฝั่งนี้ก็จะเป็นบูนายนะครับคนละ3แถว3แถวครึ่งอ่ะสลับกันนะฮะ ก็เป็นการทดลอง ปลูกครั้งแรกนะครับ ปลูกแบบจริงจังนะครับ ปลูกแบบจริงจังครั้งแรกนะครับแล้วก็สังเกตการ จะครบปีแล้วนะครับ ว่านิสัย ของเขาการให้ผลผลิตของเขาการ บำรุงรักษา การให้ฮอร์โมนให้ ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุนะฮะ ว่าเขาตอบสนองแค่ไหน ส่วนพืชและแมลงก็ไม่มีนะครับแทบจะไม่มีรบกวน แทบจะไม่มีเลยนะฮะ วันที่แรกก็หวั่นอยู่ว่าเขาจะมีปกติก็ พวกแมลงวันทองนะครับมาเจาะ แต่ก็แทบไม่มีนะฮะ ไม่มีการเสียหายของผลผลิตเลยนะครับ เนี่ยออกดอกแล้วนะฮะ นี่ก็ออกดอกเรื่อยๆนะครับเขาปล่อยให้เขาออกไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้จำกัด ไม่ได้ คัดนะครับก็คือออกมาเลยนะครับ ส่วนไอ้ตัว ลูกไหนที่สุกเราก็เก็บ ขายทุกวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้นะครับ รายได้อยู่ได้ เดือนหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะครับ เราเนี่ย ให้ความใส่ใจนะครับปลูกแล้วก็ดูแลอย่างถูกต้อง ผลผลิตเขาก็จะให้ตลอดนะครับนี่ จะคอยดูช่วงนะครับจะสังเกตการช่วงหน้าแล้ง ยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวต้นปีถึงหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะสังเกต อีกทีว่าการให้ผลผลิตเขาเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชม นะฮะ